จังหวัดทั่วไทยค่ะที่ต้องเฝ้าระวังนะคะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรอบใหม่ในช่วงของวันที่ 13 ถึง 18 กันยายนนี้นะคะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ได้ออกประกาศให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากวันที่ 13 ถึง 18 กันยายนนี้ในพื้นที่เสี่ยงบริเวณที่ลุ่มต่ำและชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำรวมทั้งน้ำป่าไหลหลาก 13 จังหวัดภาคเหนือ 13 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง มีลพบุรีแล้วก็สระบุรีรวมถึงที่กรุงเทพและปริมณฑล นอกจากนี้มีอีก 6 จังหวัดภาคตะวันออกและ 8 จังหวัดภาคใต้ ซึ่งถ้าหากว่าดูสภาพอากาศในวันนี้ก็คือ 11 กันยายนนะคะร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนภาคเหนือและตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือคาดการณ์ช่วงวันที่ 14 ถึง 16 กันยายนร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่สทนช.ได้บูรณาการหน่วยงานในพื้นที่วางแผนบริหารจัดการน้ำแบบรายลุ่มน้ำหรือกลุ่มลุ่มน้ำโดยจะพร่องน้ำในช่วงที่ฝนตกน้อยเพื่อลดผลกระทบให้ประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำหรือพื้นที่ท้ายเขื่อนค่ะ